สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านครับ พบกับผมแพ็คสาราพระเครื่องครับ วันนี้นะครับจะมาชี้ตำหนิคร่าวๆของพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับ พระปิดตาตุ๊กตาเล็กหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ การจัดสร้างมีอยู่สองเนื้อครับ คือเนื้อใบลานและเนื้อเกสรนะครับ ที่ถืออยู่นี้คือใบลานนะครับ เนื้อใบลานนะครับจะสร้างฝังตะกรุดหนึ่งดอกทุกองค์นะครับจำนวนการจัดสร้างเนื้อใบลานประมาณ หมื่น กว่าองค์นะครับ นี่ครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาชี้ตำหนิ คร่าวๆแล้วกันนะครับนี่ครับ เหมือนเดิมครับทุกคลิปเลยนะครับดูแม่พิมพ์เป็นหลักนะครับผมจะให้เน้นย้ำไปที่แม่พิมพ์พระนะครับคือพิมพ์หน้าและพิมพ์หลังนะครับ นี่ครับ จดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับพี่ๆนะครับดูครับนี่ครับ นี่ครับ แม่พิมพ์ต้องเป็นแบบนี้นะครับหน้าหลัง ถ้าพิมพ์เพี้ยนก็แนะนำให้วางเลยนะครับไม่ต้องดูต่อนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับอ่ะนะครับเมื่อเราดูแม่พิมพ์เสร็จแล้วนะครับจุดต่อไปที่เราจะมาดูนะครับ นี่ครับ สะดือนะครับกลมลึกเป็นธรรมชาตินะครับจะไม่กว้างเกินไปจะไม่เล็กเกินไปนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับตัวหนังสือครับนี่ครับ ฟอนต์ตัวหนังสือก็ประมาณนี้นะครับ แตกต่างจากนี้ไม่ได้นะครับจะเป็นเหมือนกันทุกองค์นะครับฟอนต์ตัวหนังสือแบบนี้ต้องคมๆนะครับแบบนี้เลย นี่ครับล่องแขนครับลึกๆครับ นี่ครับ อ่านะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ใกล้ๆนะครับนี่ครับร่องแขนต้องลึกเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่ส่วนนิ้วมือนะครับบางองค์ติดชัดบ้างหรืออาจจะไม่ติดชัดบ้างแต่ก็ต้องมีให้เห็นบ้างนะครับ นี่ครับนิ้วมือต้องคมเป็นธรรมชาติแบบนี้ครับ นี่เลย ส่วนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า เส้นเลือดนะครับตามภาษาของวงการนี่ครับตรงนี้นะครับเห็นไหม จะเป็นเหมือนเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดของนิ้วมือถ้าองค์ไหนที่กดพิมพ์ชัดๆนะครับจะเห็นเส้นเลือดแบบนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้คือคมชัดมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนด้านหลังนะครับเราจะมาดูนี่ครับ เม็ดพระศกคมชัดครับ นี่ครับ ใบหูนะครับรุ่นนี้เป็นการปั๊มประกบพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์หน้าพิมพ์หลังนะครับแล้วก็ปาดด้านข้างนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ นี่ตัวหนังสือเหมือนเดิมครับฟอนต์อย่างนี้เลย ต้องคมชัดนะครับแบบนี้นะครับแตกต่างจากนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าแตกต่างจากนี้ก็มีโอกาสเก๊สูงนะครับ เหนือใบลานนะครับจะสร้างฝังตะกรุดทุกองค์นะครับ ตะกรุดจะอยู่ด้านล่างนะครับแต่องค์นี้อาจจะยังไม่เห็นตะกรุดนะครับอาจจะฝังอยู่ข้างในเนื้อนะครับแต่ต้องมีตะกรุดหนึ่งดอกทุกองค์นะครับต้องมีนะครับ ส่วนด้านข้างครับนี่ครับ นี่ครับอย่างที่บอกครับเป็นการปั๊มประกบพิมพ์ครับพิมพ์หน้าพิมพ์หลังแล้วก็พิมพ์หน้ามาประกบกันนะครับและปั๊มนะครับแล้วเขาจะเอานะครับ นี่ครับปาดด้านข้างแบบนี้ครับ นี่ครับบางองค์มีหูนะครับบางองค์ไม่มีหูนะครับเพราะว่าส่วนหูเป็นส่วนที่ อ่าบางที่สุดนะครับที่อ่อนที่สุดบางองค์หูหายก็ราคาตกนะครับแต่องค์นี้หูเต็มๆแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะครับเห็นไหมจะมีรอยปาดแบบนี้นะครับ จะต้องเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับไม่มีเหมือนเป็นการ จงใจทำนะครับ ต้องเป็นปาดเป็นปาดเป็นธรรมชาติแบบนี้ครับรอยปาดด้านข้างนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ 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 สุดท้ายนะครับให้ดูที่โฟกัสที่เนื้อนะครับบางองค์ถ้าแม่พิมพ์ถูกแต่เนื้อไม่ใช่ก็ นะครับแนะนำนะครับให้วางนะครับเช่นกัน นี่ครับสิ่งที่เก๊ทำไม่ได้อย่างที่ผมเคยบอกนะครับคือเนื้อหามวลสารครับ เนื้อใบลานของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยจะประมาณนี้ครับ จดจำเนื้อจดจำธรรมชาติจดจำแม่พิมพ์นะครับ ส่วนตัวจะเน้นไปทางแม่พิมพ์นะครับให้พี่ๆจำพิมพ์หน้าพิมพ์หลังให้แม่นนะครับ นี่ครับเนื้อเป็นแบบนี้ครับ จดจำเนื้อให้แม่นนะครับ แบบนี้ดูง่ายเลยครับคล้ายๆพระปิดตา หลายๆรุ่นที่เป็นเนื้อใบลานของหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับต้องฝากติดตามทุกช่องทางนะครับ YouTube แพ็คสาระพระเครื่อง FC นะครับไลฟ์สด Facebook แพ็คสาระพระเครื่อง FC TikTok แพ็คสาระพระเครื่อง FC ครับสุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ